Well, good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We have had a very wonderful week of talking about different scriptures.
เราก็มีช่วงเวลาในสัปดาห์นี้ที่ดีมากๆที่มีโอกาสได้คุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้
You know, if this uh, daily uh, gospel devotional is a blessing to you,
ถ้าการศึกษาพระคัมภีร์ในตอนเช้าแบบนี้เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นพระพรกับคุณ
you know, please share your testimony with us.
ยังไงเล่าคำพยานให้เราฟังบ้างนะ ครับ
You know, how the Word of God has helped you or transformed your life.
ว่าถ้อยคำของพระเจ้าช่วยเหลือคุณอย่างไรบ้าง หรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างไร
You know, you can call our office,
คุณสามารถที่จะโทรมาที่สำนักงานและเล่าให้เราฟัง
or, or you can even uh, write in a comment section,
หรือว่าสามารถที่จะเขียนลงไปในคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้
or you can email us.
หรือว่าอีเมลก็ได้นะครับ
We would love to hear your story
เราจะรู้สึกดีใจชื่นใจมากๆที่ได้ยินคำพยานจาก คุณ
and share your story with others,
แล้วก็อย่าลืมที่จะเล่าคำพยานของคุณให้คนอื่นฟังด้วย
because what you experience with God
เพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับประสบการณ์กับพระเจ้า
can inspire others as well.
สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ นะ
All right, so we love to hear from you.
ดังนั้นเราเองก็ยินดีที่จะได้ยินคำพยานจากคุณ
All right, so today's scripture is from Hebrews chapter ten,
ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้อยู่ในฮีบรูบทที่สิบ
verse thirty-nine.
ข้อสามสิบเก้า
Hebrews ten thirty-nine.
ฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบเก้า
It says, "But we are not of those who draw back to perdition, but of those who believe to the saving of the soul."
แต่ท่านทั้งหลายไม่ใช่คนที่เสื่อมถอยและถึงซึ่งความพินาศแต่เป็นคนที่เชื่อมั่นจึงทำให้ชีวิตปลอดภัย
You know, the book of Hebrews is written to two groups of people.
ในหนังสือฮีบรูเนี่ยถูกเขียนไปถึงกลุ่มผู้คนอยู่สองกลุ่ม
The first group uh, are the Jewish people who have heard the gospel, but they have not believed yet.
กลุ่มแรกก็คือคนยิวที่เขาเองได้ยินข่าวประเสริฐแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจเชื่อ
Because they were afraid of other Jews persecuting them.
เพราะว่าเขากลัวว่าจะมีคนยิวคนอื่นๆที่จะข่มเหง เขา
You know, telling them, why would you leave everything that the Jewish people believes and follow this Jesus Christ?
หรือว่าต่อว่าว่าทำไมเขาถึงละทิ้งสิ่งที่เป็นประเพณีเป็นความเชื่อของเอ่อคนยิวแล้วก็ไปติดตามพระเยซูคริสต์
Now, this group of people, they have heard the gospel.
คนกลุ่มนี้เขาเป็นคนที่ได้ยินข่าวประเสริฐ แล้ว
They've seen the power of the Holy Spirit.
เขาได้เห็นฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้ว
They've seen the gifts of the Holy Spirit work among the believers.
เขาได้เห็นของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานท่ามกลางผู้เชื่อทั้ง หลาย
I mean, they've seen the power of the gospel.
คือเขาได้เห็นพลังของข่าวประเสริฐไป แล้ว
But because of fear, they were not making the commitment to follow
เป็นเพราะความกลัวในใจทำให้เขาเนี่ยยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะติดตามพระ เยซู
You know, if you study in the Greek language, it's very beautiful.
ถ้าคุณศึกษาจากภาษากรีกตรงนี้จะมีความหมายที่งดงามมาก
It's like they were just one step away from believing.
มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็กำลังแบบก้าวออกมาก้าวหนึ่งแล้วจากความเชื่อเดิม
You know, but, but because of the fear of persecution, they were drawing back.
แต่เป็นเพราะว่ากลัวการข่มเหงที่จะเกิดขึ้นก็เลยทำให้เขาตัดสินใจก้าวกลับไปที่เดิม
And the second group Paul wrote to
และกลุ่มที่สองที่เปาโลได้เขียนจดหมายนี้ไปถึง
were those who were already Christians,
ก็คือคนที่เป็นคริสเตียน แล้ว
you know, but they were heavily persecuted by their own Jewish people.
และเขาเองก็โดนข่มเหงอย่างรุนแรงมากๆจากพี่น้องคนยิวของ เขา
And, and because of that, some were going back to the Old Testament sacrifices, Old Testament festivals, and things like that.
และเป็นเพราะเหตุผลนี้ก็เลยทำให้หลายๆคนที่ย้อนกลับไปทำตามประเพณีในเรื่องของการถวายสัตวบูชาหรือทำตามพิธีกรรมต่างๆ
And this is where Paul is saying here
เปาโลก็เลยพูดเอาไว้ในข้อนี้ ว่า
that we are not of those who draw back to perdition,
แต่ท่านทั้งหลายไม่ใช่คนที่เสื่อมถอย
of the, but of those who believe to the saving of the soul.
และถึงซึ่งความพินาศแต่เป็นคนที่เชื่อมั่นจึงทำให้ชีวิต ปลอดภัย
And I want to focus on the phrase, draw back.
และผมอยากจะเน้นคำว่าเสื่อม ถอย
You know, this is an important and a timely message for all of us as Christians as well.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนในยุคปัจจุบันนี้
You know, the truth is, when you start following Jesus,
ความจริงเลยก็คือเมื่อคุณตัดสินใจเริ่มต้นดำเนินชีวิตกับพระ เยซู
and when you start living by the truth of the Word of God,
แล้วเริ่มดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าจริงๆคุณก็จะเป็นคนที่แตกต่างจากคน
automatically you're different. <laughs> You dif- you think different, you talk different, you focus different, you live different, you know.
อื่นอย่างอัตโนมัติ คุณก็จะเห็นว่าความคิดของคุณคำพูดของคุณหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณมันแตกต่างจากคนอื่น จริงๆ
And because of that,
และเป็นเพราะเหตุผลนี้
you know, people around you will think you're weird.
ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณเขาก็จะคิดว่าคุณแปลก
You know, actually, you're not weird.
หน่อย
You're normal. They're the ones who are weird,
แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้แปลกนะคุณนี่แหละปกติ
right?
เขาต่างหากที่แปลก
But be, but because most people are moving in that direction, and when you move in a different direction, they think you are the one who is weird.
แต่เป็นเพราะว่าคนส่วนมากเขาก็จะเดินไปตามกระแสตรงนี้แต่ว่าคุณเองเหมือนทวนกระแสไงคุณเลยกลายเป็นคนกลุ่มน้อยก็เลยดูเหมือนเป็นคนที่แปลกในสายตา คนอื่น
And so, and so in, in, in that, there, there is pressure.
แต่ว่าในการตัดสินใจทำแบบนี้มันก็มีแรงกดดันเหมือนกัน
You know, there's pressure to want to be accepted by these people.
มันก็มีแรงกดดันที่เราทุกคนเองก็อยากจะให้ผู้อื่นยอมรับในตัวเรา
You know, you, you know the Christian life is a beautiful life,
คุณรู้แหละว่าชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่งดงาม มาก
but, but you don't want to be alone, <laughs> right?
แต่คุณก็ไม่อยากที่จะเดินไปตามลำพังคนเดียวไง
You want to be part of the crowd, you know.
คุณเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในคนกลุ่มมากเหมือน กัน
And, and, and we can, we can come to the place of compromise when we do that.
และเมื่อเราคิดแบบนั้นทำแบบนั้นมันก็สามารถนำเราไปสู่ความประนีประนอม
And, and draw back from the things of God.
ก็เลยทำให้เราเหมือนถอยหลังออกมาจากสิ่งต่างๆของ พระเจ้า
You know, it's, it's a, it's a loving warning for all of us.
ตรงนี้ถือว่าเป็นคำเตือนที่รักเราทุกๆคน เลย
You know, some of you Uh, you were excited about the Word of God before.
คุณบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้คุณเองก็เคยรู้สึกตื่นเต้นกับถ้อยคำของพระเจ้ามาก่อน
But now you've drawn back a little bit.
แต่ตอนนี้คุณก็เริ่มรู้สึกว่าถอยหลังออกมานิด หนึ่ง
You know, you used to be part of a church,
คุณเคยเป็นสมาชิกในคริสตจักร
serving the Lord
รับใช้ พระเจ้า
and being an inspiration to others.
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น
But things happen and now, now you have drawn back.
แต่มันอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นและทำให้คุณคิดว่าอยากจะถอยหลังออกมา
You know, you used to be passionate about the Christian life.
คุณเคยมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียน
Now you have drawn back.
แต่ตอนนี้คุณก็เริ่มถอยหลังออกมา
You know, for whatever has happened, and I'm not condemning anybody.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามนะครับ และตรงนี้ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะ ต่อว่าใคร
But, but the scripture here is encouraging us
ตรงนี้ข้อพระคัมภีร์กำลังหนุนใจเรา ต่างหาก
to not draw back from the things of God.
ว่าอย่าถอยหลังออกมาจากสิ่งต่างๆของ พระเจ้า
Instead, we should become more <laughs> radical. We should, we should go forward more and more.
คือจริงๆแล้วเราควรที่จะแบบมีใจที่มุ่งมั่น แล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะเดินไปตามแผนการของ พระเจ้า
Because we're living in just last days.
เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่ในยุคสุดท้ายจริง
You know, and if we draw back from the things of God,
ๆ และถ้าเรายังก้าวถอยออกมาจากสิ่งต่างๆของพระเจ้า
we open ourselves to all kinds of wrong things.
เท่ากับว่าเรากำลังเปิดประตูให้กับสิ่งไม่ดีต่างๆเข้ามาในชีวิตของ เรา
You know, it's amazing
มันเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์มาก
for me to see people who were even like serving God passionately just a few years ago.
คือเมื่อไม่กี่ปีก่อนก็เห็นว่าคนคนนี้เขาเคยมีใจที่มุ่งมั่นในการรับใช้พระเจ้า
You know, following the call of God.
ทำตามการทรงเรียกของพระเจ้า
And now they don't even talk about God.
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่เอ่ยถึงพระเจ้าอีกแล้ว
They're not interested in God.
ไม่ได้ สนใจพระเจ้าอีก
You know,
เลย
in fact, if you talk to them about God, they get frustrated at you.
หรือถ้าเกิดว่าคุณคุยเรื่องพระเจ้ากับเขา เขาก็จะหงุดหงิดใส่คุณ
What, what happened? They drew back in their heart. They have drawn back from the things of God.
นั่นหมายความว่าในจิตใจของเขา เขาได้ถอยออกห่างจากสิ่งต่างๆของ พระเจ้า
I'm telling you, this can happen to all of us.
คือเรื่องนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเรา ทุกคนได้
Uh, we just need to be aware of this and do everything we can to protect ourselves from being drawn back from the things of God.
นี่คือเหตุผลที่เราเองจะต้องคอยระวัง แล้วก็คอยดูดีๆด้วย แล้วก็ต้องคอยปกป้องใจของเราที่จะไม่ให้ถอยออกมาจากสิ่งต่างๆของพระเจ้า
You know, and this is one of the reasons I always say
และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเคยพูดอยู่ เสมอ
you must be a part of a community of believers.
คุณจะต้องมาเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของผู้เชื่อ
You notice that people who draw back, the first thing they do is they isolate themselves from the body of Christ.
คุณสังเกตไหมว่าคนที่เขาเนี่ยค่อยๆถอยห่างออกจากสิ่งต่างๆของพระเจ้าสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือเขาจะแยกตัวเองออกไปคน เดียว
It's not because the body of Christ is rejecting them,
ไม่ใช่เป็นเพราะพระกายของพระคริสต์ปฏิเสธเขา
but because they draw back from the things of God, you know, they're no longer interested in the body of Christ.
แต่เป็นเพราะว่าเขาตัดสินใจที่จะถอยออกจากสิ่งต่างๆของพระเจ้ามันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อยๆหมดความสนใจในเรื่องของพระเจ้าไป
Or sometimes deep down in their heart, they feel shame, embarrassment.
หรือ บางทีในจิตใจของเขาเขาอาจจะรู้สึกว่า เอออายหรือว่ารู้สึกทำอะไรไม่ดี
So it's very important
มันเป็นเรื่องที่สำคัญ มาก
that you be a part of a faith community.
ที่คุณจะต้องอยู่ในสังคมของผู้เชื่อไว้
You know, God designed it like that.
เพราะพระเจ้าออกแบบการใช้ชีวิตของเราไว้ แบบนี้
You know, the Bible talks about, uh, compares the human body to the body of Christ.
เพราะว่าในพระคัมภีร์เองก็ได้เปรียบเทียบเปรียบเทียบร่างกายของมนุษย์กับพระกายของพระคริสต์
See, every part of the body is joined together.
เห็นไหมว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายนั้นทำงานร่วมกัน
Different functions,
มีหน้าที่แตกต่างกัน
but working together,
แต่ทำงานร่วมกัน
connected to each other.
แล้วก็เชื่อมต่อกัน เสมอ
And the Bible says we are part of the body of Christ.
และพระคัมภีร์บอกว่าเราเองนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในพระกายพระคริสต์
There is a spiritual supply in other people that you need.
มันก็มีการจัดเตรียมทางฝ่ายวิญญาณในชีวิตผู้อื่นที่พระเจ้าต้องการจะให้มีผลกระทบกับชีวิตคุณ
And there is a spiritual supply in you that others need in the body of Christ.
และใน ในตัวคุณเองก็จะมีการจัดเตรียมของพระเจ้าที่จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรต่อผู้ อื่น
And we ought to do life together.
นี่คือเหตุผลที่เราเองควรจะใช้ชีวิตด้วย กัน
When one is discouraged, we encourage.
เพราะเมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกท้อใจเราจะได้ให้กำลังใจ กัน
When one is losing the way, we warn lovingly.
เมื่ออีกคนหนึ่งกำลังเดินออกนอกทางเนี่ยเราจะได้เตือนเขาด้วยความ รัก
When one is fallen, we pray and lift them up.
แล้ว แล้วเมื่อใครสักคนหนึ่งล้มลงเราก็จะได้ช่วยเขาในการอธิษฐานแล้วก็ฉุด เขาขึ้นมา
You know, like iron sharpens iron, we sharpen each other.
มันก็เหมือนเหล็กคอยลับเหล็กให้คมได้ฉันใดเราเองก็สามารถที่จะหนุนใจซึ่งกันและกัน
You know, in this, in these last days,
ได้ฉันนั้น ในยุคสุดท้าย นี้
as we are reaching this dark, dark world,
เมื่อเรากำลังก้าวเข้าไปสู่โลกที่มีแต่ความมืดมิด
we must do so by connecting to the body of Christ.
เราก็จะต้องทำโดยการเชื่อมต่อกับพระกายของพระคริสต์ไว้เสมอ
Because this is not human idea,
เพราะตรงนี้มันไม่ใช่ความคิดเห็นของมนุษย์นะ
right?
ครับ
This, this is in a God's way, a God's design.
แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นวิธีที่พระเจ้าเองได้ทรงออกแบบเอา ไว้
You know, think about one day if the thumb says,
ลองคิดดูนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยหัวแม่มือบอก ว่า
you know, you know what? I am, I am the strongest of all fingers.
เนี่ยเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นนิ้วที่แข็งแรง ที่สุด เลย
You know, when we lift up things,
เพราะว่าเวลาที่เราต้องยกของ
you know, four fingers are together, I'm all alone.
คือเนี่ยนิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันแต่ฉันเนี่ยอยู่คนเดียวเลย
So I'm strong.
ดังนั้นฉันแข็งแรง ที่สุด
I don't need other fingers.
ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งพานิ้ว อื่น
And the thumb decide to jump out <laughs> of the hand
แล้วก็นิ้วหัวแม่มือตัดสินใจที่จะกระโดดออกไปจากมือ
and be independent.
แล้วก็คิดว่าดำเนินชีวิต คนเดียว
You know, at that very moment,
ในช่วงเวลานั้นแหละ
that thumb becomes weak.
ที่หัวแม่มือจะเริ่มเห็นว่าตัวเองอ่อนแอ
It becomes useless
แล้วก็จะกลายเป็นเหมือนใช้งานไม่ ได้
because it's disconnected now.
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดกันกับนิ้วทั้งสี่แล้ว
Right? If you think about an ear too.
แล้วลองคิดถึงหู ของเราสิ
But if ear that jumps out of the head,
ถ้าเกิดว่าหูกระโดดออกมาจาก
you know,
ศีรษะ
it cannot function as it should.
ก็ไม่สามารถจะทำงานได้ อย่างที่ควรจะ
You know,
เป็น
every part of the body has to be attached to the body.
เราจะเห็นว่าอวัยวะทุกส่วนนั้นจะต้องอยู่ติดกับ ร่างกาย
And it's the same with our spiritual life.
ชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของเราก็เป็นเช่นนี้
Every believer
ผู้เชื่อทุกคน
needs to be attached to a spiritual body,
ก็จำเป็นต้องอยู่ติดกันกับร่างกายหรือพระกายพระคริสต์
a, a spiritual community.
ซึ่งเป็นสังคมทางฝ่าย วิญญาณ
You know, and in that kind of relationships,
และในรูปแบบการสร้างความสัมพันธ์ แบบนั้น
you know, when we when we feel like, when we feel tempted to draw back from the things of God,
เมื่อเรารู้สึกถูกทดลองให้เราเนี่ยถอยออกมาจากสิ่งต่างๆของ พระเจ้า
there'll be people praying for you,
ก็จะมีผู้คนที่คอยอธิษฐานเผื่อคุณ
challenging you.
คอยท้าทาย คุณ
And sometimes just by looking at people walking with God, you get inspired.
หรือบางครั้งการที่เรามีโอกาสได้มองดูชีวิตของใครบางคนที่เขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามันก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ให้คุณละ
So, so that's the power of being in a community.
อันนี้คือพลังของการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเดียวกัน
So I'm challenging you.
ผมอยากจะ ท้าทายคุณ
You know, the devil will try to do things in your heart
มารมันจะพยายามทำสิ่งต่างๆในจิตใจของ คุณ
to draw you back, to cause you to draw back.
เพื่อที่จะทำให้คุณมีใจที่รู้สึกว่าอยากจะถอยออกไป ละ
You know, the greater things God has planned for you.
คือสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าได้วางแผนไว้ให้คุณ
You may have seen some powerful things.
คุณอาจจะได้เห็นสิ่งที่มีพลังเกิดขึ้นแล้วล่ะ
You may have seen the works of God in your life.
คุณอาจจะได้เห็นการงานของพระเจ้าในชีวิตของคุณมาบ้าง
But the best is yet to come.
แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดยังไม่เกิดขึ้น นะครับ
You have not seen all there is to the plan of God yet.
คุณยังไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในแผนการของพระเจ้าทั้งหมดเลย
Really, there's greater things coming.
เพราะมันก็ยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่จะเกิด
So don't draw back now.
ขึ้น ดังนั้นอย่าเพิ่งถอยหลัง
There is nothing out there in the world for us.
มันไม่มีอะไรดีๆในโลกนี้หรอก
You know, the devil will attract us
คือมารมันจะคอยพยายามดึงความสนใจของเรา
and, and then use us and destroy us
แล้วก็ใช้เราทำลาย เรา
and then throw us.
แล้วหลังจากนั้นมัน ก็ทิ้งทิ้งขว้างๆเราเลย
You know, <laughs> that's what he does.
นั่นก็คือสิ่งที่ มันทำ
That's, that, that's, that's out there in the world.
คือมันสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในโลกอยู่แล้ว
But God, you know, when God uses us,
แต่สำหรับพระเจ้าของเราเมื่อพระเจ้าใช้เรา
we become more alive,
เราก็จะเห็นว่าเรายิ่งมีชีวิตชีวา
more happy,
มีความสุขมาก ขึ้น
more abundant life.
มีชีวิตที่ ครบบริบูรณ์มากขึ้น
You know, God doesn't use us and throw us away.
พระเจ้าไม่ได้ใช้เราและหลังจากนั้นก็ตัดทิ้งเราไปเพราะเราไร้ประโยชน์
So don't draw back
ดังนั้นอย่าถอยหลัง
from anything God has planned for you.
จากอะไรก็ตามหรือจากแผนการของพระเจ้า
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
And Father, we thank you for supernatural strength today
พระบิดาขอบคุณสำหรับกำลังที่เข้มแข็งอย่างเหนือธรรมชาติในวัน นี้
to not draw back from your plan.
ที่จะทำให้เราไม่ก้าวถอยหลังออกไปจากแผนการของพระองค์
We thank you
เราขอบคุณพระองค์
that you've given us the spiritual armor
ที่พระองค์ได้ให้อาวุธทางฝ่ายวิญญาณกับเรา
to stand against the wiles of the devil.
ที่เราจะสามารถยืนหยัดต่อต้านกับยุทธอุบายของพญามาร ได้
And we thank you
และเรา ขอบคุณพระองค์
that by your Holy Spirit,
ที่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
you're helping us to progress deeper into your purpose.
พระองค์กำลังช่วยให้เราสามารถที่จะก้าวลึกลงไปได้เรื่อยๆในจุดประสงค์ของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we hope that you'll have a great, great weekend.
เราก็หวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีมากๆในวันหยุดนี้
We will see you next week again.
แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพร